คุณผู้ชมคะกว่า 40 ปีแล้วนะคะที่มีการจัดประเพณีฟุตบอลประเพณีระหว่างจุฬาและธรรมศาสตร์นะคะโดยไฮไลท์ของงานก็คือขบวนพาเหรดและการแปลอักษรที่ผ่านมาถึงแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงในเชิงการเมืองรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ระบุว่าเดินหน้าจัดกิจกรรมได้ต่อไปนะคะขณะที่ปีนี้ซึ่งมีบอลประเพณีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กลุ่มนักศึกษาที่จัดกิจกรรมนี้ก็ระบุว่าพยายามที่จะปกปิดขบวนพาเหรดเพื่อที่จะล้อทางการเมืองนะคะเพื่อที่จะพยายามไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ค่ะ
เมื่อนำขบวนพาเหรดล้อการเมืองเข้าสู่สนามได้ สิ่งที่พรางไว้ไม่ให้เจ้าหน้าที่เห็นก็ค่อยๆเปิดเผย หุ่นที่ตอนแรกดูคล้ายเป็นรูปกลุ่ม IS แต่พอเข้าสนามก็นำผ้าที่ปิดบังใบหน้าออก เฉลยให้เห็นว่าเป็นหุ่นล้อเลียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี หุ่นรูปครูยืนอยู่หน้ากระดานดำที่มีข้อความค่านิยม 12 ประการ แต่เมื่อเข้าสู่สนามผ่านหน้าประธาน กระดานก็ถูกเปิดออกกลายเป็นป้ายข้อความประชาธิปไตยและถูกขีดฆ่า หุ่นรูปคนนั่งดูทีวีตอนอยู่นอกสนามมีผ้าสีดำปิดไว้ แต่มาถูกแกะออกกลายเป็นหุ่นจอทีวีที่มีพลเอกประยุทธ์อยู่ในจอและมีตัวการ์ตูนเทเลทับบี้เป็นฉากหลัง ทั้งหมดนี้นักศึกษาที่รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมขบวนพาเหรดล้อการเมืองยอมรับว่าพวกเขาพยายามปกปิดสิ่งที่ต้องการสื่อเพื่อจะนำหุ่นและป้ายข้อความต่างๆเข้าสู่สนามหลังจากที่ป้ายผ้าส่วนหนึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ให้นำเข้าสู่สนามและถูกเก็บไปก่อนหน้านั้น แต่ในที่สุดป้ายบางส่วนที่ซุกซ่อนไว้และนำมาแสดงในสนามก็ถูกเก็บไปด้วย
จุดประสงค์ของเราคือเราต้องการเอาหุ่นเข้าไปให้ได้ครับ แล้วเราก็อยากที่จะนำเสนอประเด็นให้ได้ เพราะเราคิดว่ามันไม่น่าจะสร้างความขัดแย้งอะไรมากขนาดนั้น แต่ผมคิดว่าการที่ทหารทำอย่างเงี้ยตัวทหารเขาอาจจะกลัวไปเองหรือว่า จำไว้ก่อนอย่างเงี้ยก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น
นอกจากนั้นยังมีการแปลอักษรบนอัฒจันทร์ที่สะท้อนแนวคิดมุมมองที่มีต่อปัญหาสังคมเศรษฐกิจการเมืองและตั้งคำถามหลายประเด็น พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าที่งานฟุตบอลประเพณีจะจัดขึ้น1วัน ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้สั่งห้ามให้มีการจัดกิจกรรมล้อการเมืองแต่หารือร่วมกันกับทั้งสองสถาบันและเห็นตรงกันว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งทางผู้จัดงานเข้าใจและมีแผนที่จะระวังอยู่แล้ว หากย้อนกลับไป บางปีของการจัดกิจกรรมฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เช่นงานฟุตบอลประเพณีในปี 2520 และการรัฐประหารโดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.ในปี 2534 รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยกตัวอย่างช่วงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบางเหตุการณ์ที่ผ่านมา ซึ่งไม่กระทบต่อการจัดกิจกรรมล้อการเมือง
ไอ้เรื่องล้อการเมืองเป็น tradition นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้ ถ้าถามล่าสุดก็ต้องปี 49 แต่ปี 2549 ผมเข้าใจว่าในแง่ของการที่จะคงกฎอัยการศึกไว้หลายเดือนแบบนี้เนี่ยไม่ได้มี นะครับ 19 กันยายน 2549 เนี่ยระยะเวลาจำกัดสิทธิมันสั้นกว่านี้ นะครับ ปัญหาแบบนี้ก็ไม่ได้เกิด
ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ หรือในบางปีจะเรียกว่าธรรมศาสตร์จุฬา ขึ้นอยู่กับปีไหนใครเป็นเจ้าภาพ สำหรับปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 70 โดยปกติจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ยกเว้นบางปีที่มีเหตุภัยพิบัติและมีสถานการณ์ชุมนุมทางการเมือง ขณะที่กิจกรรมแปลอักษรบนอัฒจันทร์มีมาตั้งแต่ปี 2490 และกิจกรรมล้อการเมืองในขบวนพาเหรดมีขึ้นมามากกว่า 40 ปีแล้ว